เมื่อสาวพังคนหนึ่งได้ไปพบเจอกับคนที่หน้าเหมือนตัวเองเป็นอย่างมาก และต่อมาเธอก็ได้รู้ว่ายังมีคนที่หน้าเหมือนเธออีกหลายคน เรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เชิญไปหาคำตอบกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Orphan Black หลังจากที่ซาร่าได้ลาออกจากตำรวจแล้ว เธอก็กลับไปอาศัยอยู่ที่บ้านของเบธและได้กินข้าวเหนียวมะม่วงด้วยกันกับพอล จนทั้งคู่เสร็จกิจแล้วพากันไปนอนที่เตียง ซึ่งพอลก็พูดกับซาร่าว่าเขาอยากจะให้เธอหนีไปด้วยกัน เพราะเขาเกลียดงานที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ แต่ซาร่าก็บอกว่าเอาไว้ค่อยคุยกันต่อทีหลัง แล้วเธอก็ได้หลับไป จากนั้นซาร่าก็ฝันถึงเหตุการณ์แปลกๆ ที่เหมือนกับว่าเธอกำลังถูกทดลองบางอย่างอยู่ และพวกเขาก็ใส่บางสิ่งเข้าไปในปากของเธอ จนซาร่าตกใจตื่นขึ้นมาซะก่อน และในระหว่างที่ซาร่าได้ลุกไปแปรงฟันนั้น จู่ๆมันก็ได้มีของบางอย่างหลุดออกมาจากปากของเธอ ซึ่งมันก็คือแผ่นอิเล็กทรอนิกส์ที่เหมือนในความฝันเมื่อคืน ซาร่าจึงเอาแผ่นนั้นไปให้โคซิมาลองตรวจดู และก็ได้รู้ว่ามันคือแผ่นตรวจจับคลื่นไฟฟ้าในสมอง ทุกคนจึงสงสัยว่าบางทีพวกนั้นอาจจะคอยจับตาดูอยู่ เพราะตอนนี้พวกเธอเหมือนกับหนูทดลองของใครบางคน และบางทีคนนั้นก็อาจจะเป็นพอแฟนของเบธทันใดนั้นก็ได้มีโทรศัพท์เข้ามาจากสอนอ ซึ่งคนที่โทรมาก็คือลัช บอกว่าเขาต้องการอุปกรณ์ที่เบธยืมไปคืนมา ซึ่งพอซาร่าได้ยินแบบนั้น จึงรู้ว่าเบธเองก็กำลังระแวงพออยู่เหมือนกัน เธอเลยบอกลัชไปว่าอีก สองสาม วันจะเอามันไปคืนให้ แล้วภาพก็ตัดมาที่อลิสัน หลังจากที่กลับมาถึงบ้าน เธอก็เห็นว่าดอนนี่สามีของเธอกำลังคุยบางอย่างอยู่กับใครบางคน แถมยังได้แอบค้นของในโต๊ะแต่งหน้าของเธออีก ซึ่งพอดอนนี่หันไปเจอกับอลิสันเขาก็ตกใจ และมีอาการแปลกๆเหมือนกับว่าปิดบังอะไรเอาไว้อยู่ ซึ่งดอนนี่ก็บอกอลิสันว่าเขากำลังหากรรไกร ทั้งที่กรรไกรมันได้วางอยู่บนโต๊ะนั่นตั้งแต่แรก ส่วนทางฝั่งของซาร่ากับเฟลิกซ์ที่พากันกลับไปถึงบ้านของเบธเพื่อจะหาว่าเบธเอาอุปกรณ์ติดตามไปซ่อนไว้ที่ไหน แล้วทั้งคู่ก็ไปเจอมันที่ถูกซ่อนเอาไว้ใต้รถ ซาร่าจึงคิดจะตามสืบดูต่อ ว่าที่จริงแล้วพอนั้นทำงานเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เธอจึงเดินทางไปยังบริษัทเทคคอม บริษัทที่พอกำลังทำงานอยู่ในตอนนี้ เมื่อซาร่าไปถึงพนักงานคนหนึ่งก็เดินออกมาต้อนรับ บอกว่าตอนนี้พอกำลังติดประชุมอยู่ แล้วพาซาร่าเข้าไปนั่งรอในห้องก่อน ซาร่าจึงใช้โอกาสนั้นแอบติดเครื่องดักฟังไว้ที่ใต้โต๊ะทำงาน แล้วให้เฟลิกซ์เป็นคนคอยฟังและบันทึกเสียงเอาไว้ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของอลิสันพอเห็นว่าสามีของเธอออกจากบ้านไปแล้ว อลิสันจึงแอบเข้าไปค้นของต่างๆของสามีเธอ เพื่อจะหาว่าดอนนี่แอบปิดบังอะไรเอาไว้อยู่ จนกระทั่งเธอได้ไปเจอกับกล่องใบหนึ่งที่ถูกล็อกกุญแจเอาไว้ อลิสันจึงพยายามที่จะเปิดมันออกมาดู ตัดภาพกลับมาที่ซาร่า หลังจากที่พอได้เข้ามาหาเธอที่ออฟฟิศแล้ว ระหว่างนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่ารอยแผลเป็นบนคอของเบธมันได้หายไป ซึ่งซาร่าก็พยายามจะแก้ตัวว่าสงสัยเธอคงจะใช้โลชั่นใหม่ทำให้รอยแผลนั้นมันหายไปได้เอง แล้วซาร่าก็ขอตัวกลับออกไปก่อน จากนั้นด้วยความสงสัยพอจึงเปิดคลิปเก่าๆของเบธดูอีกครั้ง ซึ่งก็เห็นว่าแผลเป็นบนคอนั้นมันใหญ่มาก จึงไม่น่าที่จะหายไปได้ง่ายๆ ส่วนทางฝั่งของอลิสันในขณะที่กำลังจะตัดกุญแจของกล่องใบนั้น จู่ๆดอนนี่ก็ดันกลับมาซะก่อน อลิสันจึงทำท่าทีโมโห แล้วถามว่ากล่องใบนี้มันมีอะไร แต่ว่าดอนนี่ก็ไม่ยอมบอกพร้อมกับแย่งกล่องใบนั้นไปจากมือของเธอตัดภาพมาที่ทางฝั่งของโคซิม่าในขณะที่กำลังทำงานวิจัยอยู่ในมหาลัยนั้นเธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่และก็ดูเหมือนว่าเธอคนนั้นจะมีปัญหาอะไรสักอย่างจากนั้นพอหลอนได้ลุกออกไปแล้วโคซิม่าก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นลืมจดหมายทิ้งเอาไว้เธอจึงตามไปหาผู้หญิงคนนั้นเพื่อจะเอามันคืนให้ซึ่งพอไปถึงก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังร้องไห้อยู่เพราะมีปัญหากับแฟนเรื่องที่ทั้งคู่ต้องอยู่ห่างไกลกันเนื่องจากเธอนั้นเป็นคนฝรั่งเศสที่ต้องย้ายมาทำงานที่นี่โคซิม่าจึงทำความรู้จักเอาไว้และพูดคุยเพื่อทำให้เธอสบายใจขึ้นส่วนทางฝั่งของซาร่าที่ตอนนี้เธอได้ตัดสินใจไปหาลูกพร้อมกับขอให้ป้าเอสเล่าเรื่องทุกอย่างของเธอให้ฟังว่าตอนนั้นป้ารับเธอมาเลี้ยงได้ยังไงป้าเอสก็บอกว่าแกรับซาร่ามาจากสถานรับเลี้ยงเด็กและไม่เคยรู้จักกับพ่อแม่ที่แท้จริงของซาร่าเลยจากนั้นภาพก็ตัดมาที่วิกเตอร์หลังจากที่เขาถูกซาร่าขโมยแป้งหนีไปและมารู้ข่าวอีกทีว่าซาร่าตายไปแล้วจึงกลับไปหาบอสเพื่อจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้ฟังแต่ว่าบอสก็โมโหที่เขาทำงานไม่ได้เรื่องจึงสั่งให้ลูกน้องอีกคนตัดนิ้วของวิกเตอร์ทิ้งไปข้างหนึ่งต่อจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อลิสัน เธอได้พาลูกๆไปยังร้านค้าแห่งหนึ่งแล้วปล่อยให้ลูกเข้าไปซื้อของรอในร้านส่วนเธอก็เข้าไปซื้อกล้องแอบถ่ายเพื่อจะเอาไว้ใช้จับตาดูสามีของเธอแต่ทว่าพออลิสันได้กลับออกมาจากร้านวิกเตอร์ที่ถูกตัดนิ้วมาก็ดันมาเจอกับอลิสันเข้าทำให้เขาเข้าใจผิดว่าอลิสันคือซาร่าและคิดว่าซาร่ายังไม่ตายจึงพยายามจะตามไปหาเพื่อเคลียร์เรื่องที่บาดหมางกันอยู่แต่ว่าเขาก็ถูกอลิสันฉีดสเปรย์พริกไทยใส่พร้อมกับใช้ที่ช็อตไฟฟ้าจัดการกับวิกเตอร์แล้วเธอก็รีบพาลูกๆหนีไปจากนั้นอลิสันก็ติดต่อไปหาซาร่าบอกว่าเมื่อกี้เธอเพิ่งจะถูกไอ้ขี้ยาทำร้ายมาเพราะมันเข้าใจผิดว่าเธอคือซาร่าซึ่งพอซาร่าได้ยินแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่ามันจะต้องเป็นวิกเตอร์แน่เธอจึงกลับไปหาเฟลิกซ์ที่ห้องพักบอกว่าตอนนี้วิกเตอร์กลับมาแล้วและบังเอิญไปเจอกับอลิสันเข้าทำให้ตอนนี้มันคิดว่าเธอยังไม่ตายส่วนเฟลิกซ์ก็บอกว่าตอนนี้เขาได้ข้อมูลของพอเพิ่มมานิดหน่อยแล้วพร้อมกับเปิดคลิปเสียงที่อัดไว้ให้ซาร่าฟังซึ่งมันก็คือเสียงของพอลที่กำลังคุยอยู่กับคนชื่อโอลิเวียและเขาก็บอกให้พอลคอยจับตาดูเบธอยู่ห่างๆอย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งอะไรมากกว่านี้แต่ทันใดนั้นจู่ๆพอลก็ได้ติดต่อเข้ามาหาบอกว่าจะขอคุยกับซาร่าด้วยหน่อยซึ่งพอซาร่าบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้และวางสายไปพอลก็ได้ส่งข้อความกลับมาหาเธอและมันก็คือรูปที่ซาร่ากำลังเดินอยู่กับลูกสาวแต่ว่าทันใดนั้นความซวยก็มาเยือนอีกครั้งเพราะจู่ๆวิกเตอร์ก็ได้บุกเข้ามาหาเธอกับเฟลิกซ์เพื่อจะเคลียร์เรื่องที่ซาร่าเคยก่อเอาไว้แถมยังสร้างสถานการณ์ว่าตัวเองได้ตายไปแล้วอีกซาร่าจึงตัดสินใจเอาเงิน สองหมื่น เหรียญให้กับวิกเตอร์ไปใช้หนี้แล้วรีบไล่ให้วิกเตอร์กลับออกไปจากห้องส่วนทางฝั่งของอลิสันที่พอกลับมาถึงบ้านแล้วเธอก็แอบเข้าไปค้นดูของในกล่องใบนั้นต่อแต่ว่าข้างในมันกลับมีแต่หนังสือการ์ตูนอยู่เต็มไปหมดเพราะว่าดอนนี่ได้แอบเอาของที่อยู่ข้างในออกไปเผาทิ้งแล้วและในขณะเดียวกันซาร่าที่ไปถึงยังบ้านของเบธเธอก็เจอกับพอลที่กำลังรออยู่ซึ่งตอนนี้พอลก็รู้ตัวแล้วว่าที่จริงเธอนั้นไม่ใช่เบธเขาจึงบังคับให้ซาร่าบอกมาว่าตอนนี้เบธตัวจริงอยู่ที่ไหน ซาร่าก็เลยยอมบอกความจริงกับพอไป ว่าตอนนี้เบธได้ตายไปแล้ว ส่วนเธอมีชื่อว่าซาร่าและโกหกไปว่าเป็นพี่น้องฝาแฝดของเบธหลังจากที่เบธฆ่าตัวตายไป เธอก็เลยแอบขโมยตัวตนมาเพื่อสวมรอยเป็นเบธแทน จากนั้นภาพก็ตัดมาในเช้าของอีกวัน พออลิสันตื่นขึ้นเธอก็เอากล้องที่แอบถ่ายไว้มาเปิดดู และก็เห็นว่าในช่วงดึกตอนที่เธอหลับไปแล้ว จู่ๆดอนนี่ก็ตื่นขึ้นแล้วออกไปที่ไหนสักแห่ง พอเห็นแบบนั้นอลิสันจึงเข้าไปหาเขาแล้วถามว่าเมื่อคืนคุณออกไปไหนมา แต่ดอนนี่ก็เอาแต่บ่นเรื่องที่อลิสันไม่ยอมทำงานบ้าน และไม่ยอมตอบสิ่งที่เธอถาม อลิสันจึงโมโหแล้วหยิบไม้กอล์ฟขึ้นมาฟาดจนดอนนี่สลบไป ตัดภาพกลับมาที่พอกับซาร่า หลังจากที่เธอได้เล่าเรื่องของตัวเองให้พอฟังแล้ว พอจึงเล่าเรื่องของเขาให้ซาร่าฟังบ้าง ว่าเขาถูกส่งมาให้คอยจับตาดูเบธเป็นเวลาสองปี โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่าพวกนั้นมีจุดประสงค์อะไร ต่อจากนั้นเมื่อซาร่าได้ออกมาจากบ้านของเบธแล้ว อลิสันก็โทรเข้ามาหาบอกให้ซาร่ารีบไปหาเธอที่บ้าน ซึ่งในระหว่างที่ซาร่ากำลังขับรถออกไปนั้น พอก็ได้แอบติด จี พี เอส เอาไว้ที่รถของเธอ และคอยจับตาดูว่าซาร่ากำลังคิดจะไปที่ไหน ส่วนทางฝั่งของอลิสันที่จัดการกับดอนนี่จนสลบ เธอก็จับเขามัดเอาไว้แล้วถามว่ามีอะไรอยู่ในกล่องใบนั้น แต่ดอนนี่ก็ยังไม่ยอมบอกอะไรกับเธอ และยังคงทำตัวเป็นสามีตามปกติ อลิสันจึงเอากาวร้อนมายิงใส่ที่หน้าอกของดอนนี่ เพื่อบังคับให้เขายอมบอกความจริงทั้งหมดมา ว่ากำลังทำงานให้กับใครอยู่กันแน่ในขณะเดียวกันทางฝั่งของโคซิม่า เธอได้ไปเจอกับผู้หญิงชาวฝรั่งเศสคนนั้นอีกครั้ง และนางก็ได้ชวนให้โคซิม่าไปร่วมงานบรรยาย Neolution บอกว่าแนวคิดของดรลีเกียคนนี้น่าสนใจดี โคซิม่าก็เลยตอบตกลงว่าจะไปด้วยกับผู้หญิงชาวฝรั่งเศสตัดภาพกลับมาที่ซาร่า พอเดินทางมาถึงยังบ้านของอลิสันแล้ว อลิสันก็พาไปดูสามีที่เธอกำลังจับเขามัดเอาไว้ เพราะสงสัยว่าดอนนี่จะต้องเป็นสายสืบที่คอยจับตาดูเธออยู่ แต่ว่าทันใดนั้นเพื่อนของอลิสันก็ได้พากันมาหา เพราะพวกเธอตกลงกันว่าจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านของอลิสันวันนี้ และอลิสันก็ลืมเรื่องนี้ไปสนิท เธอเลยบอกให้ซาร่าสอบปากคำดอนนี่แทนไปก่อน ส่วนเธอจะต้องออกไปรับแขกที่จะมาในงานปาร์ตี้ และป้องกันไม่ให้พวกเขาพากันลงมาข้างล่าง ซาร่าก็เลยติดต่อไปหาเฟลิกซ์บอกให้เขามาช่วยเป็นบาร์เทนเดอร์แทนสามีของอลิสันให้หน่อย เพราะตอนนี้ดอนนี่กำลังถูกจับมัดอยู่ เลยไม่มีใครไปทำหน้าที่นั้นให้ จากนั้นซาร่าก็ปลอมตัวเป็นอลิสันแล้วเข้าไปสอบปากคำดอนนี่ต่อ ส่วนทางฝั่งของโคซิม่าที่ตอนนี้กำลังอยู่ในงานบรรยายกับสาวฝรั่งเศส และพอทุกคนพากันมาร่วมงานกันเยอะแล้ว ดรลีเกียก็เริ่มการบรรยายเกี่ยวกับ Neolution โปรเจกต์ที่จะทำให้มนุษย์สามารถพัฒนาไปสู่อีกขั้นหนึ่งได้ และหลังจากที่ฟังสัมมนากันจบแล้ว โคซิม่ากับสาวฝรั่งเศสก็ได้เข้าไปคุยกับดรลีเกีย ซึ่งเขาก็ชวนให้โคซิม่าไปดูงานด้วยกันที่ไดแอกเพื่อจะพิสูจน์ให้ดูว่าโปรเจกต์ของเขามันใช้งานได้จริงและในขณะเดียวกันนี้หลังจากที่เฟลิกซ์ออกไปบ้านอลิสันแล้ว วิกเตอร์ก็ได้แอบเข้าไปในห้องของเขา และเห็นว่าเฟลิกซ์ได้ทำเครื่องหมายสถานที่แห่งหนึ่งเอาไว้บนแผนที่ ซึ่งวิกเตอร์ก็คาดว่าเขาน่าจะกำลังไปที่นั่นอยู่แน่ ส่วนทางฝั่งของเฟลิกซ์ที่พอมาถึงบ้านของอลิสันแล้ว ซาร่าก็บอกให้เขาขึ้นไปทำหน้าที่บาร์เทนเดอร์เพื่อล่อความสนใจของเพื่อนอลิสันเอาไว้ จากนั้นเธอก็บอกอลิสันว่าเธอสอบปากคำดอนนี่มาแล้ว ซึ่งดอนนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรหลุดปากออกมาเลย ที่ลุกออกไปกลางดึกเมื่อคืนก็แค่จะไปดูกีฬาเท่านั้น เพราะกีฬาคริกเก็ตมันมีฉายแค่ตอนตีสี่ซาร่าจึงคิดว่าดอนนี่อาจไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ทว่าในระหว่างที่เฟลิกซ์กำลังร่วมปาร์ตี้อยู่นั้น จู่ๆวิกเตอร์ก็ได้ตามเข้ามาหาถึงบ้านของอลิสันและบังคับให้เฟลิกซ์เรียกซาร่าให้มาคุยกับเขา ทันใดนั้นพอที่แอบตาม จี พี เอส มาก็มาถึงด้วยอีกคน แล้วเขาก็เจอกับอลิสันที่นอนอยู่บนโซฟา แถมในห้องครัวก็มีชายคนหนึ่งถูกจับมัดอยู่ จากนั้นเมื่อพอได้เข้าไปดูในห้องนั้น เขาก็เห็นว่าซาร่ากำลังคุยอยู่กับใครบางคน ผ่านกล้องแอบถ่ายที่อลิสันได้ติดเอาไว้ในห้องนอน พอก็เลยตัดสินใจเข้าไปหาซาร่าเพื่อจะเคลียร์เรื่องทั้งหมดนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งพอก็ถามชายที่อยู่กับซาร่าว่านายคือวิกเตอร์ใช่ไหม แล้วบอกให้วิกเตอร์ออกไปคุยกันที่อื่นกับเขาต่อจากนั้นเมื่อทั้งสองคนพากันเข้าไปถึงยังห้องเก็บของ พอก็ได้จัดการกับวิกเตอร์เพื่อแย่งปืนมา แล้วสั่งให้วิกเตอร์เล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับซาร่าให้ฟัง ว่าซาร่าเคยมีพี่น้องฝาแฝดหรือเปล่า วิกเตอร์ก็บอกว่าซาร่าไม่เคยมีพี่น้องฝาแฝด เธอเป็นแค่เด็กกำพร้า และเขาก็ไม่รู้จักกับคนที่ชื่ออลิสันด้วย ในทันใดนั้นซาร่าก็ได้ตามเข้ามาถึง แล้วขอพอว่าอย่าทำร้ายวิกเตอร์เลย เพราะเขาไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซาร่าจึงบอกให้พอปล่อยตัววิกเตอร์กลับไปก่อน แล้วเธอจะยอมเล่าทุกอย่างให้ฟังทั้งหมดทั้งเรื่องของเธอเบธและอลิสัน จากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปจนตกดึก เมื่องานปาร์ตี้ที่บ้านของอลิสันได้จบลงแล้ว ซาร่ากับพอลก็พากันกลับไปที่บ้านของเบธเพื่อจะเคลียร์ปัญหาระหว่างทั้งสองคน และซาร่าก็ตัดสินใจบอกความจริงกับพอลว่าที่จริงแล้วเธอเป็นโคลนนิ่ง นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้พอลถูกส่งตัวมาจับตาดูเบธเพราะจะได้คอยสังเกตการให้กับองค์กรที่อยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้และในขณะเดียวกันสาวฝรั่งเศสคนนั้น หลังจากที่เธอได้ทำความรู้จักกับโคซิม่ามา เธอก็ได้กลับไปหาดรลีเกียที่ห้อง ซึ่งแท้ที่จริงแล้วทั้งสองคนมีความสัมพันธ์บางอย่างด้วยกันอยู่ และสาวฝรั่งเศสก็ถูกส่งให้ไปคอยจับตาดูโคซิม่าเอาไว้